เอาเลยครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Save the Girl ช่วยหญิงสาวจากอันตรายกันใน part ที่ สี่ กันแล้วนะครับผม แม่ก็ห่างหายกันไปสักพักนะครับสำหรับเกมนี้ก่อนที่จะจบใน part ที่แล้วนี่ เรากำลังเดินทางไปที่ยุคดึกดำบรรพ์นะครับ เดี๋ยวในวันนี้นี่เราจะมาเอาใจช่วยเลือกตอบคำถามให้คุณผู้หญิงคนนี้นะครับ รอดชีวิตกันต่อปะเริ่มเล่นกันเลยเถอะตอนนี้ เอาละตอนนี้ก็โอ้โหเข้ามาภายในถ้ำเฮ้ย เจอหมาอีกแล้ว เอข่าวนี้นี่เป็นหมาที่ถูกล่ามโซ่งั้นเหรอ เราจะลองใช้เป็นหูฟังนะครับนี่เอ้า เฮ้ย ผ่านได้เฉย ไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะครับ เออ นี่มันรูอะไรเอ่ย อาจจะเป็นกุญแจก็ได้นะ ลองใช้เป็นก้อนหิน ใส่เข้าไป ฮึบ เฮ้ย เปิดได้ด้วย สุดยอด โอ้โห ทีวียุคดึกดำบรรพ์งั้นเหรอ เราจะทำยังไงกันดี ให้มันสามารถใช้งานกันได้ ปลาไหลไฟฟ้านะครับ มา อ้าว ไม่น่าเอามาถือเลยปะโถ เฮ้ย บ้าหรือเปล่าวะเนี่ย คราวนี้นะครับ เราจะมาใช้เป็นปิกาจู นี่ไฟฟ้าแสนโวลต์อุ้ย เฮ้ย สามารถกลับไปที่โลกเดิมได้ครับผม เย่ รอดตายจนได้ โอ้โห ทรงผมใหม่งั้นล่ะ ไป ช่างมันก่อน เอาละ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ มา เน็กไปเลย คราวนี้นะครับ มีตังค์สองร้อยห้าสิบ เราจะมาทำการแต่งห้องดีไหมเอ่ย ไหนดูสิ คราวนี้ก็จะมาเน้นที่เอ่อโคมไฟดีไหม อืม น่าสนใจ หรือว่าจะเป็นตู้วางตุ๊กตาอะไรแบบนี้ นี่เลยครับผม โอ้โห สวยงาม ปะ เล่นกันต่อ เอาละ กลับมาสู่ยุคปัจจุบัน เข้าอาคารที่มีเอสัญลักษณ์รังสีงั้นล่ะ มีประตูถูกบล็อกเอาไว้อยู่ มา ใช้ประตูนี้ เออ ประตูวิเศษ เอ เฮ้ย แมงมุมนะครับ อืม เอาไฟเผาดีกว่า อย่า อ้า ไม่ไฟ เอ ตายครับผม เอ เดินทางต่อปุ๊บ เฮ้ย เจอซอมบี้อีกแล้ว แอบในตู้เสื้อผ้า มา นี่นะครับ เออเฮ้ย มันมองไม่เห็น โอ้โห ซอมบี้ตัวนี้นี่ ซื่อบื้อจริงๆ เย่ ขึ้นลิฟต์เรียบร้อย มาหนึ่งร้อยเหรียญ ไปกันต่อนะครับ ดอนที่ สามสิบห้า โอ้โห ผ่านกันอย่างรวดเร็วว่องไว มาแล้วครับ อืม อยู่ในอาคารที่มีสมุดเยอะแยะเต็มไปหมด เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงกันดีกับการเปิดประตู นี่นะครับ ไขควง ไขตู้นี้ไปเลย อ้าว โอ้โห ช็อต <laughs> สีสวยนะครับ กับอุปกรณ์ไฟฟ้านี่ ห้ามอย่างเด็ดขาด ไม่งั้นนี่เสียชีวิตอย่างผู้หญิงคนนี้แน่นอน สำหรับหนทางนะครับ ก็คือใช้ไม้กระทาวิเศษ ใส่ไปเลย เออ ประตูปลดล็อก อือหือ เอ ห้องเซิร์ฟเวอร์ เราจะต้องกดรหัสงั้นเหรอ ทำให้ไฟฟ้ามันรวน ฉีดอันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ฉีดรหัส แล้วก็ อืม ต้องใส่ให้ถูกต้อง อ๋อ นี่นะครับ รหัสสีชมพู กดไปเลย ติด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 แอบไม่เห็นจะยาก โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะใช้ฟอกกี้นี่ ฉีดไปที่แผงวงจร แม่คิดมากเกินไป เอาละเลเวลสามสิบหกมา ดูสิ เฮ้ย ซอมบี้ มันตามมาแล้วอ่าขอกินสมองหน่อย คุณผู้หญิง ไอ้ซอมบี้บ้าเอ้ย มีกระเทียมนะครับ กับไม้กั้น เอากระเทียมไปกิน งับงับงับเออปากเหม็นกระเทียม <laughs> เฮ้ย ได้ด้วย โอ้โห มันอุดจมูกมาแล้วคราวนี้ ใช้หนังสือพิมพ์หรือว่าขวดเบียร์นะครับ เออหนังสือพิมพ์ปาไปเออ คุมหน้า โอ้โหถ่วงเวลาได้นิดนึง เฮ้ย มันยังมาอีก เราจะต้องทำยังไงกันดี มีกล้วยนะครับ กับแว่นตา แว่นตาละกัน ดูแปลกดี เฮ้ย อ้าว โอ้โห ลื่นครับผม เฮ้ย ทางออก เย่ รอดชีวิตครับผม สุดยอด อือหือ ปลดล็อกรองเท้าคู่นี้ไว้ก่อน รู้สึกว่าคราวนี้นี่เราจะเลือกคำตอบได้แบบว่าดีเยี่ยมนะครับ แม่ไม่ค่อยมีสะดุดเท่าไหร่ เอาละอุ้ย ห้องแลบนี่หว่า เอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันต้นไม้สำหรับการป้องกันที่นี่งั้นเหรอ เราควรจะเอาโล่กัปตันหรือว่าหน้ากากกันดี ลองใส่หน้ากากนะครับ เฮ้ย เอ้ามันยิงทะลุได้แอะ <laughs> โอ้โห สมกับเป็นต้นไม้ที่ถูกสร้างมาอย่างพิเศษจริงๆ ผ้าปิดปากแค่นี้นี่ เอาไม่อยู่หรอก มาแล้วครับ ฮึบ โล่กัปตัน ปุ้ง อุ๊ย แอะเข้าคอตัวเอง ตายเลยครับ เฮ้ย เจอหุ่นยนต์ ไม่ หุ่นยนต์ป้องกัน เราควรจะใช้แบตเตอรี่หรือว่าใช้รีโมท เฮ้ย ถ้ามีรีโมทนี่อาจจะสามารถควบคุมมันได้ครับผม เฮ้ย ไอ้บ้า แม่คุกคามข้างั้นล่ะ โอ้โห โหดเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ มา เอาไป อุ้ย ขอบคุณมากเลยมนุษย์ เปรียบเสมือนกับการให้อาหาร เฮ้ย ห้องทดลองซอมบี้ เอ ซอมบี้ตัวนี้นี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ ลองติดตั้งระเบิดเวลา นี่ เอ้า หนีไปแล้ว ติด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 เออซอมบี้ตายครับผม ตึกไฟไหม้ นี่ทำลายโปรเจกต์นี้ได้ สุดยอด ปกป้องโลกจากเชื้อไวรัสซอมบี้ได้นะครับตอนนี้ มา ไปกันต่อ โอ้โห เดินทางมาถึงเลเวลสามสิบแปดกันแล้ว ไหนดูสิ น่าจะยังเหลืออีกเยอะ อ่า จริงด้วย ปะ เล่นกันต่อ เอ อุ๊ย เวลากลางคืน ที่นี่นี่มีจรวดงั้นเหรอ เฮ้ย มีกล้องซะด้วย เราควรจะใช้ถังดับเพลิงนะครับ ยิงให้มันนี่แข็งกันไปเลย มา ปืดปืดปืด เอ อุ๊ย มองไม่เห็น โอ้โห ฟุ้ง <laughs> โอ้โห ตรงนี้นี่กำแพงไฟฟ้านะครับ เอ อุปกรณ์คล้ายๆเดิม ขอใช้เป็นสเก็ตบอร์ด มารอดได้ โอ้ย เฮ้ย ห้องนี้มันมืด มี night vision กับไฟนะครับ มา night vision เออ มองเห็นชัดเจน โอ้โห เฮ้ย ขึ้นไปที่จรวดไปแล้ว โอ้โห ออกสู่จักรวาล เย่ อยู่ดีไม่ว่าดี หาเรื่องใส่ตัวกันอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้ เอาละตกแต่งห้องกันเถอะ คราวนี้ก็จะมา โอ้โห เลือกพรมนะครับ เอ เก็บตังค์อีกนิดหน่อย ปลดล็อกพรมสีชมพูดีกว่า มา เลเวล สามสิบเก้า อื้อหือ มาสู่สถานีอวกาศนะครับ ตรงนี้นี่จะเอายังไงกันดี ถุงมือยางสิครับผม เชื่อมต่อสายไฟ เรียบร้อย เห็นดาวเสาร์อยู่ไกลๆ มา ตอนนี้ก็ อุ๊ย เฮ้ย เกิดหลุม ควรจะทำการอุดรูครับผม นี่ เออ สุดยอด เกือบจะถูกดูดออกไปแล้ว เอ ตรงนี้ เอ้ย พื้นที่ไร้แรงโน้มถ่วง เราจะต้องเอาเป็นแม่เหล็กนะครับ เออ ดูดติดกับตรงนี้ โอ้โห ผ่านได้แบบชิวๆ เฮ้ย ทำไมมันผ่านง่ายขนาดนี้ โอ้โห ปลดล็อกชุดนี้ไว้ก่อน เออ จะว่าไป เราควรจะเก็บเงินเพื่อซื้อชุดใหม่นะครับ ไหนดูซิ ชุดใหม่ ราคา สี่ร้อย อ๋อ เดี๋ยวเรามาปลดล็อกกันดีกว่า เลเวล สี่สิบ นี่ ลงจอดเรียบร้อย เอ เป็นดาวที่ไม่รู้จัก เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย พายุที่รุนแรงนะครับ เราจะลองกางเต็นท์หรือว่าใช้ถังน้ำ ถังน้ำลาด ปื๊ด อ้า กลายเป็นหิน แล้วก็ เอ้า ถูกต้องด้วย โอ้โห จากนั้นก็ใช้แมงมุมหรือว่าใช้ค้อนทุบ ถ้าใช้ค้อนทุบนี่ น่าจะไม่เหลือชิ้นดี แมงมุมแล้วกัน แล้วไงต่อ อ้าว แมงมุม เฮ้ย กลัว <laughs> สั่นหนีออกมาได้ โอ้โห อากาศแปรปรวน เริ่มหนาวแล้ว ใส่ชุดกันหนาวสิครับผม เฮ้ย พายุมา อ้า โอ้โห ล้ม แอะ เรียบร้อย game over ปะโถย เลือกทางผิด เอาละ คราวนี้ก็วิ่งออกกำลังกายนะครับ เออ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน แต่ก็ผ่านไปได้ครับผม เย้ นี่มันดาวอะไรเอ่ย ไม่รู้นะครับ ไปกันต่อ เนื้อเรื่องนี่ออกมาสู่นอกโลกเรียบร้อย เปลี่ยนชุดกันดีกว่านะครับตอนนี้ เอาเป็นชุดนี่เลย นี่ ชุดคนรวย เดี๋ยวค่อยมาทำการเปลี่ยนทรงผม โอ้โห อากาศเริ่มสดชื่นหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันตัวดูดอะไรวะเนี่ย เราควรจะเอารองเท้านะครับ หรือว่าเอาตัวจิ้ม เฮ้ย ไอ้วิกหลุด <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แย่เหลือเกิน สรุปผู้หญิงคนนี้นี่ใส่วิกอยู่งั้นเหรอ โอ้โห ไอตัวดูด เอารองเท้าไปกิน ฮึบ ดูดเข้าไป เฮ้ย หงุดหงิด โอ้ย กินเท้า เออ เหม็นเหม็น <laughs> เฮ้ย เจอเอเลี่ยนอีกแล้ว สวัสดีเอเลี่ยน เราควรจะให้ดูกระจก หรือว่าให้ดอกไม้นะครับ ให้ดอกไม้แล้วกันแกบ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 อืม โอ้โห อร่อยอร่อย อุ๊ยพ่นอะไรวะเนี่ย เออ เจอพ่นพิษ สวัสดีเอเลี่ยน คราวนี้ก็ส่องกระจกไปเลย เออ โอ้โห ฉันสวยฉันหล่อเหลือเกิน ไปแล้วครับ จะเจอกับตัวอะไรอีกเอ่ย เฮ้ย มาแบบนี้เลยล่ะ เราควรจะยิงหรือว่าโลกกัปตันนะครับ เจ้าตัวนี้นี่พร้อมจะต่อสู้ ยิงจรวดใส่ เฮ้ย มันเสกอะไรมา ไม่ ตัวเล็ก อ่า สู้ไม่ได้ เอาแล้วครับผมสำหรับตอนนี้ก็โลกัปตันมาสะท้อนเออตัวจิ๋ว เรียบร้อย ขโมยยาน โอ้ยหาเรื่องอีกแล้วอืมถึงเวลาที่ออกไปจากที่นี่สักทีเฮ้ยหาเรื่องเหลือเกินนะครับอยู่โลกมนุษย์ดีๆไม่ชอบเอาละเลเวลสี่สิบสองดูสิตอนนี้ก็ขับยานมาสู่โลกมนุษย์อืมกำลังปิกนิกเจอกับมดโอ้ยไอ้มดบ้าพวกนี้ดิเราจะเอาเท้าเหยียบหรือว่าฉีดยานะครับถ้าฉีดยานี่สารเคมีอาจจะตกไปสู่อาหารของเราได้ลองฉีดดูแล้วกันปึ๊ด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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น <laughs> โอ้ยผิดพลาดไปหมดปะโถเอาละเอาเท้ากระทืบเฮ้ยเท้าอะไรวะเนี่ยเท้ายักษ์โอ้โหฉันเกลียดฝนเหลือเกินออกมาเที่ยวชอบปีฝนมากางร่มแล้วกันแน่แล้วไงต่อเอ้าอาหารเปียกไม่ อดกินเลยครับต้องใช้ปืนใหญ่งั้นเหรอได้เดี๋ยวลองดูเอาละปืนใหญ่ ยิงไล่ฝนโอ้โหเรียบร้อยจากนั้นก็มานั่งกินได้หรือยังอีกหนทางหนึ่งคืออะไรเอ่ยเฮ้ยหมาป่าเราจะทำการใช้หลุมดูดหรือว่าโยนกิ่งไม้นะครับโยนกิ่งไม้แล้วกันฟิวเฮ้ยมันมันไม่เล่นด้วยโอ้โหด่านนี้พลาดเยอะเหลือเกินเอาละตอนนี้ก็เจอหลุมดำซะเถอะฮึบดูดมันโอ้ยหายไปแล้วบ๊ายบายเจ้าหมาป่าเย้ ปลดล็อกฟรึบโอ้โหทรงผมนี้สวยงามจริงๆโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันในคลิปหน้านะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ